สำหรับสาย camping นะครับนี่คืออีกหนึ่ง item อย่างตัวน้าหนวดเองก็เมื่อก่อนนี้ใช้ผ้าขาวม้านะครับเป็นผ้าเช็ดตัวแต่นี่คือ Quick Dry Towel นะครับหรือว่าผ้าเช็ดตัวแบบแห้งเร็วจาก Naturehike นั่นเองนะครับด้วยคุณสมบัติพิเศษของมันนะครับมันมีขนาดเล็กมากบรรจุอยู่ในซองใส่ผ้าใบอย่างดีนะครับขนาดของตัวผ้านะครับ80เซนติเมตรคูณ128เซนติเมตรลักษณะแบบนี้เลยนะครับก็ถือว่าสำหรับ 1 คนแล้วก็คุณสมบัติอย่างที่บอกนะครับคุณสมบัติพิเศษของมันคือมันมีความเบานะครับแล้วก็พกพาง่ายขนาดเล็กนะครับสำหรับสาย camping ไม่ว่าจะเดินป่าหรือว่าการขี่มอเตอร์ไซค์ camping แบบคนเดียวนะครับตัวนี้ถือว่าเหมาะมากเลยนะครับในการที่จะพกพาไปในการ camping เพราะว่าไม่อมน้ำนะครับแล้วก็แห้งไวด้วยนั่นคือคุณสมบัติพิเศษของเขาสำหรับ Naturehike Quick Dry Towel นะครับผ้าขนหนูแบบแห้งไวและพกพาง่ายจาก Naturehike นะครับตัวนี้นั้นหนวดปักตะกร้าให้เรียบร้อยนะครับมี 2 สีเขียวมะกอกแบบนี้นะครับกับสีฟ้านะครับแต่ไม่แน่ใจสีฟ้าเนี่ยขายดีมากของน่าจะใกล้หมดแล้วนะครับลองเข้าไปดูกันอีกครั้งหนึ่งพกพาเองใช้เองนะครับถือว่าเจ๋งมากนะครับผ้าขนหนูแบบนี้